โพดพี่น้องมันถี่กันจ้ะ จ้าเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วจ้า ทำการรดน้ำ ฉีดน้ำแรงไปหน่อย เป็นต้นหอมที่เฮากินเบิดนะ มันมีหน้าฮ้อนหน้าหนาวจ้ะเนี่ย สตรอเบอรี่ขึ้นมาแล้วจ้าเนี่ย เนี่ย เต็มเลยเนี่ย ลางคนเพิ่นเอาใบมันไปต้มไอ้น้ำปลาร้าจ้ะ รัฐก็เคยทำนะ อร่อยดี
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้รัฐมาเฮ็ดแปลงปลูกผักจ้า ขยายต้นกล้าผักจ้า
นะคะพี่น้อง สิเฮ็ดแปลงปลูกผักเลยจ้ะ น่าจะเป็นกวางตุ้งอะจ้ะ เดี๋ยวสิไอเนี่ย เปลี่ยนกระถางใหม่ เอาลงดิน เพื่อนๆ พื้นที่มันว่างตรงเนี้ย เนี่ย มันเป็นหินนะ อ่ะ มันเป็นหินนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำการปลูก จะเอาดินลง เอาหินลงก่อนตรงเนี้ย หินเนี้ยจ้ะ เดี๋ยวเอาไปเนี่ยก่อน เดี๋ยวมันไปโดนบ้านเพื่อนบ้านนะ ก็จะเอาหินลงจ้ะ เอาหินลงก่อน หินทับตรงเนี้ยก่อนเนี่ย ตรงเนี้ย หินโปรยตรงเนี้ยก่อน เนี่ยกั้นไว้ ไม่ให้น้ำมันไหลลงไปบ้านนู้น เพื่อนบ้านเนี่ย นะจ๊ะ ก็จะเอาผักลง อันเนี้ยเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นแตงกวาพี่น้อง เฮ้อบวบบ่จ้า หนูก็จำบ่ได้นะ เป็นแตงบ่จัก แตงหื้อบวบบ่จัก จำบ่ได้ <laughs> เฮ็ดเอง ปลูกเอง กล้าเอง จำบ่ได้นะจ๊ะ มันขึ้นมาแล้ว เนี่ย นี่จ้ะ รัดเอาดินแบบนี้ลงค่ะ เนี่ย มีเยอะ เนี่ย ว่าจะเอาลงมันจะได้กี่ถุงไม่รู้เนี่ย นี่จ้ะ เป็นขี้วัวค่ะ ขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวนะ นะคะ หนึ่งกี่ถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ ก็จะทำการเอาดินลงค่ะ ประมาณนี้เพื่อนๆ ประมาณนี้จ้ะ ผสมดินแล้ว ใช้ไปกี่ถุงอะ 6-7 ถุง เพื่อจะได้เต็มเลยจ้ะ ประมาณเนี้ย นี่จ้า ก็จะทำการรดน้ำ รดน้ำก่อนพี่น้อง ให้มันชุ่มๆก่อน หดแฮงกะย้านไปถืกรถข้างบ้านเพิ่น <laughs> หดเบาๆ รดน้ำเบาๆ ขนาดเบาได้เนี่ย น้ำมันแฮงพี่น้อง น้ำญี่ปุ่น น้ำอยู่ญี่ปุ่นแฮงจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเอาน้ำฉีดไปฮอดพุ้นจ้ะ ให้มันเปียกก่อนนะจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกรอบนะคะ กว่าจะเสร็จอีกหลายรอบอยู่ เนี่ย รดน้ำแล้วจ้ะ รดน้ำชุ่มๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย ชุ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะเนี่ย ชุ่มแล้ว เดี๋ยวทำการแยกจ้า แยกปลูกนะ นี่จ้า เอาออกมาก่อน มันหลายโพดพี่น้อง มันถี่กันจ้ะ เนี่ยแยกก่อน เนี่ย จะแยกเยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ยได้เยอะอยู่นะเนี่ยนะ แยกออกก่อน เนี่ยแยกออกก่อน จ้าเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วจ้า ทำการรดน้ำ โอ้ย ฉีดน้ำแรงไปหน่อย นิดหน่อย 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 ให้ นี่จ้า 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 ดินมันชุ่มแล้วจ้ะ ไอ้รดเบาๆ รดนิดหน่อย เพราะว่าดินมันชุ่มแล้ว รดตั้งสี่รอบห้ารอบจ้ะ แม่จ้า ที่จริงมันเป็นพื้นปูนเนาะจ้ะ ที่เห็นนั่นแหละจ้ะ พื้นปูน ก็มีวิธีเฮ็ดปลูกผักได้แหละจ้ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะจ้ะ แค่นี้ก็ได้กินจ้า โอเค เดี๋ยวรดน้ำไปจนหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกรอบจ้า เนี่ยจ้า รดน้ำแล้วจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้า เนี่ยจ้า รัดเอาไอ้นี่มา ไอ้นี่ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ไอ้เนี่ยจ้ะ ไอ้กวางตุ้ง เนี่ยจ้ะ กวางตุ้ง เนี่ยจ้ะ น่าจะกวางตุ้งอะแหละ คิดว่ากวางตุ้ง แล้วก็อันนี้คะน้า คะน้าจ้ะ เนี่ยจ้ะ มีอยู่ 10 กว่าต้นอยู่ คะน้าจ้ะ นะจ๊ะ เป็นคะน้าจ้ะ อันนี้เป็นแตง <laughs> มันเหลืออยู่ต้นนึง เอาลงตะกร้าหมดแล้ว เอาลงไอ้เนี่ยหมดแล้ว เอาลงแปลงหมดแล้ว เหลืออยู่ต้นหนึ่ง ก็ต้องรอดูค่ะ ว่าจะเป็นจังไดนะคะ โอเค
ปลูกเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้จ้า เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าว่ามีผักอะไรบ้างจ้า
จ้ะ เป็นต้นหอมที่เฮากินเบิดนะจ้ะ ที่เฮาเอาหัวมันน่ะ ผ่าซีกอะจ้ะ หัวหนึ่งได้ตั้งหลาย เนี่ยจ้ะ เนี่ย หัวหอมญี่ปุ่น หอมใหญ่จ้ะ เนี่ย แต่อันนี้มันเบียดกันเนี่ย มันเบียดกัน ก็ต้องเอาหาใส่กระถางจ้ะ กระถางอีก เนี่ยจ้า ทำอย่างนี้ก็ได้กินแล้วจ้า เนี่ย เนี่ยจ้ะ ต้นหอมที่ตัดไปนะจ้ะ มันขึ้นมาแล้วเนี่ยจ้ะ เนี่ย ขึ้นก็ดอกแก๊กๆอยู่จ้ะ เนี่ย เนี่ย ขึ้นก็ดอกแก๊กๆ นี่ <laughs> เนี่ยจ้ะ ขึ้นก็ดอกแก๊กๆ พุ้นแล้วพุ้น เนี่ยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกจ้ะ รดน้ำเรื่อยๆ รดน้ำให้หมอ เนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูอีกก็ได้กินจ้ะ อันนี้ก็ตัดมาอีกได้จ้ะเนี่ย เนี่ย อันนี้กินไม่หมดจ้ะ แต่ต้องเอาลงดินอีกเนี่ย มันสูงขึ้น เดี๋ยวหมอสิเหี่ยวนี่จ้ะ อันนี้หมออยู่ข้างล่างได้แล้วเนี่ย เนี่ย หมอเป็นไอ้นี่ให้แล้วจ้ะเนี่ย เนี่ย มันขึ้นไวจ้ะ ปลูกจังไดมันก็ได้กิน หัวหอมเนาะ ต้นหอม เนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้ซื้อมาจ้ะ ซื้อมาเนี่ย เป็นสตรอเบอรี่ หน้าร้อนก็ปลูกสตรอเบอรี่ได้ มันเป็นพันธุ์อีหยังบ่ฮู้จ้ะเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเพิ่นน่ะ แล้วก็เนี่ย อันนี้ดอกไม้จ้ะ เนี่ยจ้ะ เป็นดอกแล้ว เป็นไอ้เนี่ยแหละ ดอกขึ้นมาเต็ม เนี่ยจ้ะ เนี่ย เขาบอกหน้าร้อนด้วย มันก็ปลูกขึ้น มันมีหน้าร้อนหน้าหนาวจ้ะเนี่ย สตรอเบอรี่ขึ้นมาแล้วจ้าเนี่ย เนี่ย เต็มเลย เนี่ย เนี่ยจ้า นี่ก็ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยจ้ะ มีดอกแล้วเนี่ย เนี่ยจ้ะ จักพันธุ์หยังบุฮู้ เห็นเขาขายต้นน้อยๆ เบี้ยมันน้อยๆอะจ้ะ แล้วก็มาปลูกเอา เนี่ย เจริญเติบโตสวยงาม อันนี้ก็บลูเบอร์รี่จ้ะ อันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกัน เนี่ย ต้นละ 1,000 กว่าบาทจ้ะ เกือบ 2,000 น่ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ย บลูเบอร์รี่ เดี๋ยวให้มันเกี่ยวขึ้นมาตามกำแพงเนี่ยจ้ะ ตามไอ้เนี่ยหัว ตามรั้ว หัวว่ะสั่น ที่มันบ้านนอกคักเนาะจ้ะ ตามรั้ว แหม ก็เป็นตัวตนของตนเองนั่นแหละจ้า เว้าหยังเฮาก็เว้าตามที่เฮาเว้านั่นแหละ นี่ ความคิดเฮาเป็นตัวตนดีที่สุด เนี่ยจ้ะ ออกดอกแล้วจ้ะ เนี่ย อันนี้อะไร อันนี้บลูเบอร์รี่เหมือนกันจ้ะ เนี่ย มันร่วงแล้วตัวเนี่ย ดอกมันเนี่ย เนี่ยจ้า เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ย พอได้กินอยู่ อันนี้ก็เป็นไอ้เนี่ย ไอ้อะไรอะ เขาเรียกเอิ้นอีหยังอะจ้ะเนี่ย พวกเฮาเอิ้นม่อนกันเนาะจ้ะนี่ บ้านเขาเอิ้นอะไร แบล็คเบอร์รี่ หรือบลูเบอร์รี่ หรืออะไรอะ เนี่ย นะจ๊ะ ลางคนเพิ่นเอาใบมันไปต้มไอ้น้ำปลาร้าจ้ะ รัฐก็เคยทำนะ อร่อยดี เนี่ยจ้ะ ขึ้นมาเต็มจ้ะ หน้าฮ้อนมันสิขึ้นมาเต็ม เนี่ยจ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมและติดตามจ้า ขอบคุณค่ะ